สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องออีกแล้วนะคะน้องอร้านเพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ วันนี้นะคะ น้องจะพาลูกค้ามาชมรถรุ่น M เก้าห้าสี่ศูนย์ ที่มีในร้านตอนนี้นะคะ อัปเดตรถ M เก้าห้าสี่ศูนย์ ที่มีอยู่ในร้านตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่ารถแต่ละคันจะสวยแค่ไหนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ ที่มีในร้านตอนนี้นะคะ จะมีด้วยกัน สาม คัน สาม ราคา สาม ปีด้วยกันนะคะ คันแรกนะคะ เริ่มที่คันแรกนะคะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อ่ารถทุกคันที่ร้านนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ รถที่ร้านนะคะ สามคันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นตัวรถใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนหลังนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ อ่า มาต่อที่คันต่อไปนะคะ มาต่อที่คันต่อไปของเรานะคะ คันนี้นะคะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โอ้โห ถือว่าสวยมากเลยนะคะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ นี่ นี่ อ่า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ นี่ M เก้าห้าสี่ศูนย์ รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์จะเป็นชุดใบหน้าแล้วก็ผาหลังนะคะ อ่า สวยๆอย่างนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเลือกดูได้เลยที่ร้านนะคะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะ M เก้าห้าสี่ศูนย์ จดทะเบียนใช้งานอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คันนี้ M เก้าห้าสี่ศูนย์ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากชมรีวิวรถแยกแต่ละคันนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากชมรีวิวการขับเคลื่อนรถแต่ละคันนะคะ สามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะจัดให้เนาะว่าแต่ละคันนะคะสมรรถภาพการขับเคลื่อนนะคะระบบเกียร์ระบบคลัตช์เป็นยังไงนะคะระบบการขับเคลื่อนนะคะรถทุกคันนะคะขับเคลื่อนได้ทุกคันนะคะใช้งานได้ปกติทุกจุดทุกมุมนะคะ คลัตช์เดิมเกียร์เดิมเครื่องเดิมนะคะนี่ สามคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ทั้งสามคันนี้นะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งสามคันนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถรุ่นใหญ่นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะเข้ามาลองขับลองเครื่องได้ที่ร้านเลยนะคะอ่าขออนุญาตนะคะรถทั้งสามคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ น้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะสามคันนี้นะคะน้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะแต่ว่าลูกค้าที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ธกสสกตหรือโรงงานนะคะสามารถ ออกผ่านสหกรณ์ธกสได้เลยนะคะเพราะว่าร้านของเราก็เข้าร่วมด้วยเหมือนกันนะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพียงแค่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านแล้วก็เข้ามารับเอกสารที่ร้านไปยื่นกับสหกรณ์ธกสหรือสกตได้เลยนะคะเพราะว่าทางร้านของเราก็เข้าร่วมเหมือนกันนะคะ สามารถผ่อนชำระผ่านสหกรณ์ธกสได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ปี ห้าแปด นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ปี ห้าแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ อ่าคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะลูกค้าท่านไหนอยากได้รถรุ่นใหญ่ไปใช้ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาลองขับลองเครื่องที่ร้านได้นะคะ รถนะคะจะมีตัวรถใบดันแล้วก็ผานหลังให้นะคะรถตัวรถใบดันผานพวนหลังให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะสนใจรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะเพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะเพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ